วิเคราะห์วิจารณ์นะครับศึกมวยไทย7สีมวยไทย 7 SD วันที่ 10 สิงหาคมครับต้อนรับวันแม่แห่งชาติถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง 7 SD นะครับเวลา 14:30 น.ถึงเวลา 16:30 น.นะครับ ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์นะครับขอขอบคุณรูปภาพสวยๆจากเพจ หมัดมวยนะครับส่วนการให้คะแนนในการจัดมวยสัปดาห์นี้ส่วนตัวให้ 6 เต็ม 10 นะครับ คู่มวยสัปดาห์นี้อาจจะ drop ลงนะครับจากสัปดาห์ที่ผ่านมาช่วงหลังๆ ก็วันนี้ครับไปแบบกระชับไปแบบสรุปเลยนะครับก็ไปเริ่มกันที่คู่ที่1เลยครับแสนศึกส.ราชภูมินะครับพบกับ ผักบุ้งเพชรเกียรติเพชรในพิกัด102 ปอนด์นะครับ สำหรับแสนศึกส.ราชภูมินะครับก็เป็นมวยที่กำลังขึ้นมานะครับวันนี้นะครับก็เป็นมวยปลายๆนะครับประเภทเปิดเกมนะครับเข่าปลายๆนะครับยกต้นๆนี้ รับไปก่อนนะครับ วันนี้นะครับหลายอย่างค่อนข้างเป็นรองฝั่งมุมน้ำเงินนะครับฝั่งมุมน้ำเงินก็ไม่ใช่ใครที่ไหน คนเดิมครับผักบุ้งเพชรเกียรติเพชรโอ้โหชื่อนี้ บางคนก็หยีเลยบางคนก็โอ้โหมาอีกแล้วคนก็ รอชมนะครับ ก็ต้องบอกว่าชื่อผักบุ้งเนี่ยมันน่ารักไปนะสำหรับความคิดมุมมองของผม อาจจะเปลี่ยนชื่อเป็นอย่างอื่นบ้างเนาะบางทีชกไม่ดีคนก็อาจจะบอกว่าผักบุ้งหลงเหลงผักบุ้งไฟแดงอะไรก็ ว่าไปหมดเนาะนะครับ ชื่อน่ารักเกินไปนะผมว่าชื่อผักบุ้ง แต่ในไฟที่ผ่านมานะครับทำท่าว่าจะชนะหลายคนก็มองว่าน่าจะชนะแต่สุดท้ายก็ไปแพ้นะเพราะว่าโดนหมัดเป็นมวยที่ เอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับแต่ พูดถึง นะครับในเรื่องของชื่อมวย หลายๆอย่างองค์ประกอบหลายๆอย่างนี่ค่อนข้างได้เปรียบ นัดนี้ก็ขึ้นอยู่กับผักบุ้งนะครับเกรดมวยดีกว่าชื่อดีกว่านะครับวันนี้แสนศึกก็ถือว่าขึ้นมาใหม่นะครับส่วนผักบุ้งนี่ นะครับถือว่าลดเกรดลดระดับลงมา เกิดได้ไหมชนะได้ไหมนะครับผักบุ้งก็ถือว่าเป็นมวยครบเครื่องนะครับส่วนแสนศึกก็เป็นมวยเปิดเกมเข่าดีไปปลายดี ครับแต่คู่นี้นะครับส่วนตัวก็มองว่าแพ้ได้ชนะได้นะครับ 60-40% นะครับเบื้องต้นก็ยังมองไปที่ผักบุ้งเพชรเกียรติเพชรนะครับได้เปรียบหลายอย่างเลยไฟนี้นะครับถ้าเกิดไม่ได้ชนะไม่ได้ก็คงต้องไปต่อยรายการอื่นก่อนนะครับถ้าหากว่ายังแพ้อีกนี่ก็คงไม่ได้มาต่อย ช่อง 7สักระยะหนึ่งนะครับก็คงต้องไปทำฟอร์มครับ เบื้องต้นนะครับจึงยังชอบไปที่ผักบุ้งเพชรเกียรติเพชรครับ คู่ที่2เป็น F35 ราชานนท์พบกับพรพิทักษ์ส.ภูมิพัฒน์นะครับในพิกัด123 ปอนด์คู่นี้ก็เพิ่งต่อยกันมาในเดือนที่ผ่านมา ผลก็ปรากฏว่าฝั่งน้ำเงินนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนมา F16 F35 ราชานนท์นะครับก็เป็นมวยซ้ายเป็นมวยประเภทมวยฝีมือนะครับจังหวะถอยฉากออกนะครับ ฝีมือดีเชิงสวยนะครับมีจังหวะถีบขวาแล้วก็คอยดักแข้งซ้ายนะครับประเภทถอยทำนะครับเป็นมวยม้าตีนต้นนะครับสำหรับ F16 เชิงดีฝีมือสวยครับ F16 F35 ราชานนท์นะครับ ส่วนน้ำเงินพรพิทักษ์ส.ภูมิพัฒน์ก็เป็นมวยประเภทเข่าเปิดเกมนะครับทรงคล้ายๆกับสิทธิศักดิ์แต่บางทีพรพิทักษ์ในประเภทโดนไม่ได้นะครับ ชกที่ช่อง 7 ค่อนข้างดวงดีนะครับตั้งแต่สมัยชกมวยรอบปูนเสือทำท่าจะตกรอบแต่ละครั้งนะครับผู้ชกก็ทำน้ำหนักไม่ได้บ้างนะครับหรือแพ้น็อกแต่ก็ได้เข้ารอบ8คนนะครับแต่ก็ สิ้นสุดที่รอบ8คนนะครับ สำหรับคู่นี้เบื้องต้นส่วนตัวยังออกชอบไปที่พรพิทักษ์ ส.ภูมิพัฒน์ครับเบื้องต้นมองว่า F35 ราชานนท์เนี่ยเป็นมวยฝีมือก็จริงนะครับแต่ ในเรื่องของ การออกอาวุธนี่ นะครับดูว่ายังออกไม่ค่อยหนักไม่ค่อยแรงนะครับ ฝีมือแต่บางที ฝีมือช่อง 7นี่ถ้าออกไม่เนียบไม่เนียนนี่ก็มองว่ามวยเขาสามารถกินได้นะครับเพราะว่าพรพิทักษ์นี่เป็นมวยประเภทเปิดเกมได้ตั้งแต่ยก1ยันยก5นะครับ คล้ายๆสไตล์พรเสน่ห์พอภูมิพัฒน์นะครับสำหรับพรพิทักษ์ไฟนี้ก็ยังเชื่อว่าพรพิทักษ์น่าจะแซงได้นะครับชอบที่น้ำเงินครับคู่2คู่ที่3เป็นโจเซฟจิตเมืองนนท์นะครับพบกับเพชรสามารถเพชรเกียรติเพชรโจเซฟนี่เคลื่อนไหวร่างกายอยู่เรื่อยๆนะครับ ฟอร์มการชก นะครับก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับไฟล่าสุดก็ชนะ ใจเพชรมานะครับสำหรับ ทางฝั่งของโจเซฟส่วนเพชรสามารถนะครับฟอร์มหลังๆก็ถือว่าดีเช่นกันนะครับชนะมาเหมือนกันแต่ไม่ค่อยชกต่อเนื่องนะสำหรับเพชรสามารถนะครับชกบ้าง นะครับ ถอนบ้างนะครับก็เป็นมวยฝีมือทั้งคู่นะครับแต่ว่าโจเซฟเนี่ยจะเป็นมวยที่ครบเครื่องกว่าเดินได้ถอยเป็นแต่ไฟนี้โจเซฟจะเป็นฝ่ายเดินเข้าหานะครับประเภท นะครับพละกำลังเนี่ยเหลือล้น ส่วนเพชรสามารถ คนนี้ก็คำถามก็ขึ้นอยู่กับเพชรสามารถว่าจะต้านทางฝั่งของโจเซฟอยู่ไหมนะครับทางฝั่งเพชรสามารถเนี่ยจะเป็นตัวถอยตั้งรับอาศัยจังหวะฉากออก นะครับ ในเรื่องของอาวุธมวยไทยนี่ไม่เป็นรองแน่นอนเพชรสามารถ ส่วนโจเซฟนะครับก็เป็นมวยเปิดเกมนะครับอาศัยจังหวะแข้งซ้ายต่อยหมัด เตะซ้ายนะครับถือว่าอาวุธหลายนะครับหลากหลายนะครับหมัดก็มีแข้งก็มีนะครับเข่าก็มีโจเซฟซ้อมที่ทีมงานจิตเมืองนนท์นะครับ ชื่อมวยกระดูกมวยการผ่านมวยโจเซฟนี่ผมว่าไม่ธรรมดานะครับดีกว่าเพชรสามารถอีก นะครับแล้วก็เคลื่อนไหวเยอะกว่าทางฝั่งของเพชรสามารถอีก เบื้องต้นคู่นี้ออกชอบไปที่ทางด้าน โจเซฟจิตเมืองนนท์นะครับวันนี้น่าลองครับเพราะว่า ทีมงานจิตเมืองนนท์โอ้โหชั่วโมงนี้ชนะรวดนะครับล่าสุดเมื่อวานนี้ทางฝั่งของ ยอดกตัญญูก็ชนะนะครับถือว่าเป็นช่วงขาขึ้นของทางฝั่งของจิตเมืองนนท์นะครับถึงแม้ว่าเวลาผมวิเคราะห์นะครับเวลาต่างชาติชกกับไทยส่วนใหญ่ กรรมการก็จะออก ไทยตลอดนะครับแต่วันนี้ขอส่วนกระแสไปที่ต่างชาติสักครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าดูแล้วนะครับเพชรสามารถมีโอกาสยุบได้โจเซฟนี่ชกตลอดนะครับมีโอกาสที่จะแรงไปครับ ส่วนคู่ที่4เป็นคู่เอกรายการนะครับเป็นพันศักดิ์บวรทวี หรือว่าววรณทวีนะครับพบกับสิทธิศักดิ์สิงห์มาวิน ในเวทพิกัด128 ปอนด์เข่ากับเข่านะครับคู่นี้ ชกเวท128 ปอนด์ เวทนี้นะครับส่วนใหญ่พันศักดิ์ก็จะชกในเวทนี้ ผมว่าพันศักดิ์นี่เป็นมวยที่ชื่อดีกว่านะครับเพราะว่าชกระดับ comeback ระดับโฟกัสนะครับแล้วก็อื่นๆนะครับเบอร์ใหญ่ๆที่พันศักดิ์ปะทะมาส่วนสิทธิศักดิ์นี่ก็เป็นมวยเข่าพื้นๆนะครับเข่าไม่มีตาประเภทจับในซอยเข่าอย่างเดียว แต่หลักเหลี่ยมหรือว่าจังหวะที่จะเน้นๆนะครับ ในการออกให้ชัดเจนนี่ก็ดูว่าสิทธิศักดิ์นี่ยังออกอาวุธได้ไม่ชัดเจนส่วนพันศักดิ์นะครับเดินได้ถอยเป็นมวยอีกคนหนึ่งที่ผมว่าอาวุธมวยนี่ค่อนข้างครบ นะครับเปิดเกมก็มีต่อยหมัดมีฟันศอกมีจังหวะเตะขวา ส่วนช่วงปลายๆนะครับก็มีลูกจับวงในแต่ไม่ใช่จับแบบสิทธิศักดิ์ที่จะ เร่งตีนะครับพันศักดิ์นี่ประเภทคำใหญ่ๆนะครับออกน้อยแต่ออกเน้นๆนะครับวันนี้พันศักดิ์น่าจะมาถอยแต่ไม่ถอยมากนะครับ ส่วนสิทธิศักดิ์ก็จะมาเป็นตัวเดินให้ทางฝั่งของ นะครับพันศักดิ์นั้นเป็นฝ่ายตั้งรับ สิทธิศักดิ์นะครับก็จะ เดินเปิดเกมต่อยหมัดนะครับมีจังหวะเตะขวาบ้างแล้วก็ไล่คุกวงในล้วนๆนะครับส่วนพันศักดิ์นี่ถึงแม้ว่า นะครับบรรยากาศจะเป็นรองนะครับเพราะว่าทางฝั่งของสิทธิศักดิ์นี่สิงห์มาวินเขาเป็นต่ออยู่แล้ว พันศักดิ์วันนี้ นะครับอาวุธมวยนี่จะเยอะกว่านะครับมีจังหวะออกเน้นๆออกเจ็บๆนะครับและก็เจอมวยเข่าเนี่ยผมว่าพันศักดิ์ก็ไม่กลัวนะเพราะว่าเดิมเขาก็เข่าอยู่แล้วความหลากหลายของพันศักดิ์นี่จะเยอะกว่านะผมว่าเกรดมวยกระดูกมวยก็ดีกว่าเบื้องต้นคู่นี้ก็ออกรองไปที่พันศักดิ์บวรณทวีนะครับวันนี้น่าจะ แซงได้นะครับ ครับนี่ก็เป็นการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับผลแพ้ชนะก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ดังเช่นเคยครับ